ค้างท่านี้ไว้สักแปดลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะ ปลายเท้าต้องวางลงที่เสื่อทั้งทั้งเท้านะคะ พีเจียนค่ะ เข่าขวาแตะข้อมือขวาด้านหน้า ปาดเท้าขวาเฉียงออกนิดนึง ใครตึงมั่ง ตึงแสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ ท่านี้ดีสำหรับคนที่วิ่งนะคะ หายใจเข้า พับตัวลงเดินมือไปข้างหน้าค่ะ ทีนี้ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขวากลับค่ะ เอา เอาเข่าซ้ายแตะข้อมือด้านหน้า ขา ขาซ้ายเฉียง ขอสะโพกเราขนานนะคะ คว่ำสะโพกลงพื้นนะคะ ขาขวาข้างหลังให้เหยียดตรงๆนะคะ หันมองขาขวาของเราก่อนนะคะ ถ้าขาใครเฉียงให้เอากลับมาให้ตรงที่สุดนะคะ แล้วพับตัวลงค่ะ มือเดินไปข้างหน้าเหยียดยืดเหยียดให้ได้มากที่สุดนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ กลับมาที่ ออโฟ อีกครั้งนึงค่ะ นั่งเหยียดขาสองข้างตรงมาข้างหน้าค่ะ ยืดขาตรงค่ะ ส่งก้นของเราขึ้นมาให้สูงขึ้นนะคะ หมุนต้นขาออกข้างนอกนิดนึง ประกบเท้าเข้ามาบัตเตอร์ฟลายค่ะ มือประสานจับเท้า เอาเท้าสองข้างดันกัน หายใจเข้ายืดตัวขึ้น ยืดอกยืดหลัง ดึงลำตัวขึ้นไป ผลักกระดูกสันหลังทุกข้อขึ้นไป หายใจออกงอข้อศอกแล้วพับลำตัวลง ศีรษะดึงตรงไปข้างหน้า ไหล่สบายผ่อน ไปได้ไปเต็มที่เลยนะคะ ท่านี้ดีสำหรับคนที่สุภาพสตรีที่เป็นประจำเดือน ประจำเดือนปวดท้อง แนะนำท่านี้ แล้วค้างไว้ ลมหายใจสบายจะช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้นะคะ หายใจลึกๆยาวๆนะคะ ออกแรงที่เท้านะคะ ให้เอาเท้าสองข้างดันสู้กันนะคะ หายใจเข้ายืดหลังยืดตัวยกอกขึ้นค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ รวบหัวเข่ากลับมาค่ะ เราจะทวิตบิดตัวนะคะ เหยียดขาซ้ายตรงไปข้างหน้า ขยับเท้าขวาไปไว้ข้างนอกขาซ้าย แล้วยืดอกยืดหลัง มือจับหน้าแข้งไว้ค่ะ หายใจเข้ายกแขนด้านซ้ายขึ้น ยืดแขนซ้ายตรงๆ งอข้อศอกซ้ายดันขาขวา มือขวา มือขวาไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายืดอกยืดตัว หายใจออกขาดันแขนกลับมาบิดทวิตค่ะ หมุนคอไปมองข้ามไหล่ขวาไปนะคะ ยืดหลังไว้นะคะ กดเท้าด้านขวาลงให้แน่น ขาซ้ายถีบออกมา สะโพกสองข้างบีบรัดกลับเข้ามานะคะ หายใจออกแล้วบิด หายใจเข้ายืดอกยืดหลังให้ตรง หายใจออกแล้วบิดค่ะ บิดสาม บิดสอง บิดหนึ่ง เปลี่ยนท่าค่ะ กลับมาค่ะ เหยียดขาขวาออกค่ะ งอเข่าซ้ายค่ะ ยกเท้าซ้ายไปวางไว้ด้านนอกขาขวาค่ะ ดึงหน้าแข้งซ้าย แล้วยืดหลังให้ตรงค่ะ มือขวาไปไว้ด้านหลังค่ะ มือซ้ายไปไว้ด้านหลังค่ะ มือ มือขวายกขึ้นค่ะ บิดตัว ดันข้อศอกซ้ายตัวเองค่ะ ถ้าดันไม่ได้ก็กอดเข่าไว้ได้นะคะ หายใจเข้ายืดตัวยืดหลัง หายใจออกแล้วบิดค่ะ หายใจเข้าดันตัวขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจออกค่อยๆบิด ตัวเพิ่มไปนะคะ เท้าซ้ายกดให้แน่น ไหล่สบายนะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิดเพิ่มค่ะ สาม บิดสอง บิด เปลี่ยนข้างค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ขาสองข้างตรงไปข้างหน้าค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นยืดอกยืดตัวค่ะ forward bend นะคะ หายใจออกพับตัวลงค่ะ เอามือทั้งสองข้างเกี่ยว หัวแม่เท้านะคะ หายใจเข้ายืดอกยืดหลังเงยคาง ดันหลังส่วนล่างเข้าไป หายใจออกกางข้อศอกพับตัวลง ลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวจะทำได้นะคะ เอาเท่าที่เราไหวนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆยืดเหยียดเพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้ จะสามารถก้มเพิ่มได้ เรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ขาดันลงไปที่พื้น กดต้นขาลงดันหน้าแข้งผลักลง มองด้านหน้าไปสบายๆ หายใจออก หนึ่ง สอง ค่อยๆเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจเข้า ค่อยๆกางแขนออก หายใจอีกทีค่ะ หายใจออกดึงมือ เปลี่ยนค่ะ ยกลำตัวขึ้น ปล่อยแขนค่ะ